ค่ะพี่น้อง พ้อหมู่ใหญ่เนาะบ่าวต้นเนาะ
หมู่บักใหญ่เลย หมู่หนึ่ง
น้องพ่อสิ
พี่น้องเบิ่ง
หัวแดงๆ ค่ะพี่น้อง สามดอกค่ะ เอาสองดอกเนาะ จะไว้จังไดล่ะบ่าวต้น
เอาวางไว้หั่นล่ะ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย หล่นตาเลยพี่น้อง
นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้มาพ้อกันในวันที่ 13 สิงหาคมเด้อพี่น้อง ปี 65 เนาะ สาวจันแรม ครับผม มื้อนี้ก็มานำกันสามช่องพี่น้อง ก็มากับพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง กับแม่น้องขวัญครับผม
พ้อกันอีกแล้วเด้อ
ครับ พ้อกันอีกแล้ว แล้วก็มาพ้อกับพี่หนุ่มชนบทแชนแนลครับผม กับพี่เดือนเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็จังได๋ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
แม่น พี่วันบ่ได้มาเนาะ
ครับผม
มาเด้อพี่วันเอ้ย ใส่กะไร
พาไปลุ้นนำกัน
ไปครับ ครับผม ไปฮะ
บ่มื้อนี้
พี่น้องเบิ่ง
หัวแดงๆ ค่ะ
ครับ เห็ดผึ้งนกยูงเด้อพี่น้อง
อุ้ย เห็นหัวเนี่ย แดงจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง โอ้โห
สองดอกพี่น้อง งาม
ป๊าดโถ ดอกใหญ่แฮง เห็ดผึ้งนกยูงเด้อจ้า
ครับ ผึ้งนกยูงเด้อพี่น้อง
เห็ดผึ้งสาดเด้อจ้า อีกสองดอกเนาะบ่าวต้นเนาะ โอ้ เป็นอยู่ในหญ้าเด้อ ว้าย ว่าอยู่เป็นหยังคือเป็นนิ่ม
ๆ แมงมันกิน
กินค่ะกิน หวานหลาย
ขาเพิ่นเป็นหวานๆ เด้อพี่น้อง
นี่ว่าเห็นอีกดอกหนึ่งบ่าวต้น คือว่าเห็นอีกดอกหนึ่งบ่แม่น
โอ้
งามเนาะ เห็ดผึ้งสาดจ้ะพี่น้อง ขายาวๆ
เห็ดผึ้งน้ำมิ้มพี่น้อง เห็ดผึ้งเทียนเฮานี่แหละเด้อพี่น้อง เห็ดน้ำมิ้ม สองดอกพี่น้อง แกงหวานหวานนี่พี่น้องนี่
พี่น้อง สามดอกค่ะ เอาสองดอกเนาะ ดอกนั้นคือสิบ่ได้
โอ้ย ถ้าใหญ่เนาะ จ้ะ ไว้เพิ่นใหญ่
ก็คืออ้วนดีแท้
ดอกเดียวเลยบ่สาวจันแรม
เอา <laughs> ขาไหม มีแต่แมงกินเนาะบ่าวต้นเนาะ
เนี่ยเพิ่นหวานเด้อพี่น้อง แมงกะเจาะ แมงกะมักคือกัน นกยูงอีกแล้วพี่น้อง
เพิ่นกำลังออกใหม่เด้อจ้ะ สิมีดอกน้อยๆ แน่เนาะ
ดอกน้อยๆ โอ้ จีเพิ่นบักหลายเด้อสาวจันแรม
เอาไว้นี่ละให้เพิ่นใหญ่
อันไหน
โอ้โห
เป็นตับเลย เอาไว้เด้ออันนั้น ถือเพิ่นสิใหญ่บ่ล่ะสาวจันแรม
เอา นั่นแหละ บ่ได้ไปถือ
พี่น้องว่าเห็นแต่หัวมีอยู่หั่นสามดอกเด้อ
สีคือจั่งใบไม้ล่ะพี่น้อง บ่เบิ่งคักๆ บ่เห็น
เพิ่นทันได้สีแดงคัก เพราะว่าเพิ่นทันได้ใหญ่เนาะ
จ้า
เห็นทีละดอกเนาะ สาวจันแรม แต่ว่างามๆ เลยพี่น้อง สี่ดอกเนาะ
สี่ดอกค่ะ เผิ้งสาดด้วยจ้ะ ดอกกำลังน่ารัก
กำลังขึ้นเนาะ แกงเพิ่นก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ตัวลางคนเพิ่นก็บ่กล้ากินขาเนาะ สาวจันแรม แต่ว่าบ่าวต้นกับสาวจันแรมก็กิน
ก็บ่ขม
ครับ ก็อร่อยอยู่เด้อพี่น้อง
หวานกรึบๆ กับๆ อีกหนึ่งดอกเห็ดเผิ้งสาด
เนี่ย มีสองดอกเด้อพี่น้อง อีกหนึ่งดอกเด้อ นี่พี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ดแดง เฒ่า <laughs> เฒ่าพี่น้อง บ่ได้เอาดอก หนึ่งดอกพี่น้อง นี่
อีกหนึ่งดอก
หัวแดงสีงาม <laughs> นกยูงเด้อพี่น้อง
เผิ้งสาด
เห็ดเผิ้งสาดพี่น้อง
เห็ดแดง เห็ดก่อแดงเนาะจ้ะ หนึ่งจูม
สองดอกเนาะ สาวจันแรม
ดอกนี้คือจ่อย นี่ดอกนี้บักใหญ่เลยค่ะ
จ่อยกับบาน
นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งสาดเนี่ย
สามดอกเนาะ สาวจันแรม
โอ้ ดอกนี้บ่เอา
มีจีน้อยเพิ่นนี่
สามดอก
สามดอกงาม
ดอกบักใหญ่เลย
งาม แกงได้อยู่เด้เนาะ
จ้ะ
พี่น้อง เพิ่งข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง สองดอกพี่น้อง
สองดอก สีงามๆ เนาะบาดนี้ แต่ว่าดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่เด้อ
กำลังใหญ่
อีกดอกหนึ่งจ้ะ
เนาะ สองดอก
เผิ้งสาดเด้อค่ะ
ขาเพิ่นก็งามๆ
ดอกนั้น เห็ดเผิ้งเขาเนี่ย เอาอีกแล้ว ขานี่พี่น้องเอ้ย
ถืกเจาะประจำเนาะ จ้ะ ขาเพิ่นบ่ออกเป็นหมู่เนาะ ออกห่างๆ กัน
มันก็ได้ออกเนาะ มันก็บ่ทันได้เซาดีอยู่เนาะ
ครับผม
มันก็ยังตกเรื่อยอยู่ งามอะ
อุ้ย เห็ดเผิ้งเขา หัวหยอง หัวกูด
หัวกูด
เห็ดเผิ้งเขาเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาเจ้าเนาะ จ้ะ แม่นบ่
จ้ะ ครับผม สาดอีกหนึ่งดอกจ้ะ
พ้อทีละดอกเด้อพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน จ้ะ มื้อเพิ่นทันได้โคบเนาะ
จ้ะ ป่านี่ทันได้โคบเนาะ
ครับผม น่าจะเป็นว่ามื้ออื่นมื้อฮือนี่ล่ะ
สามดอก สี่ดอก ห้าดอกเนาะ ว่าต้นเนาะ
โอ้ หลายอยู่พี่น้อง ห้าหกดอก
งามเลย
ขออภัยได้เคลียร์ไว้เนาะ สาวสี่เหลี่ยม นี่เป็นเห็ดผึ้งทองคำเด้อพี่น้อง
โอ้ย แล้วต้น
อีกสอง ก็ได้บ่ล่ะดอกนี่ สาวจันแหลม คือเป็นเน่าๆ
เน่าแท้ละ
เน่า
เน่าทั้งดอกเนาะพี่น้อง อีกหนึ่งดอกนะพี่น้อง เห็ดปวก
หมู่หนึ่ง ปวกจิกหน่อยเนาะ สาวจันแหลม เพิ่นขาเพิ่นถืกเจาะข้างลุ่มเด้อพี่น้อง สาวจันแหลมดึงเอา <laughs> ดึงเอา มันขาเพิ่นบ่ยาวเด้อพี่น้อง มดน่าสิเจาะ นี่ สาวจันแหลมดอกหนึ่ง
มดเจาะข้างในแล้วนี่ ข้างหลัง
เป็นหมู่จ้ะ โอ้ เอาที่หมู่หนึ่งสาว เอาหมกหลายนี่ นั่น ข้างหลังนี่พี่น้อง ดึงเอา ดินเพิ่นบ่คือทางอีสานเนาะ บ่แม่นดินทรายเด้อพี่น้อง แถวทางเหนือ ขาเพิ่นก็สิเอาขึ้นมาได้บ่เบิดพี่น้อง
ยังเจาะเลย นี่ดอกงาม
พี่ เน่า โอ้ เน่าเบิดจ้ะพี่ อีกหนึ่งดอกพี่น้อง เต็มมือเลย เฮ้ย สาวจันแหลม ว่าน่ะ
พี่น้อง พ้ออีกแล้ว อันนี้อ่อนอยู่เด้อจ้ะ
อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ
ที่เราปีนที่หลังเนาะพี่น้อง ดอกนี้ดอกใหญ่เนาะบ่าวต้น
ดอกสูงดีเนาะ อีกสองดอก ดึงเลยก็ได้ครับ แมงมันเจาะดอก งาม
เนาะ ได้สู่เห็ดจ้ะมื้อนี้
แดงพี่น้อง
แดง สวยๆ เลย
ครับผม เดินทางต่อด้วยเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งชาดพี่น้อง เห็ดผึ้งชาดเด้อพี่น้อง ตั้งโขกหมกอยู่เลาะๆ กันนะพี่น้อง
อุ้ย สองดอกเว้ยบ่าวต้น
เอ๊ะ โอ้ย นั่น เห็นมาตะกี้ไกลว่าเห็นดอกเดียว อีกหนึ่งดอก พี่น้อง สิเต็มเลยเด้ เห็ดผึ้งชาดอีกแล้วพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกงามๆ พี่น้อง
เก็บสองดอก เอ้า เก็บสองดอกนี่เดี๋ยวเฮาสิ
ครับ
ใกล้ สิลง ใกล้ฮอด
ใกล้ฮอดรถแล้วก็สิไปลุ้นกันอีกจักหน้อยหนึ่งถ้าเห็นเนาะ สาวจันแรม ครับ พุ่นเบิ่งพี่น้อง ว่านสิบ่ได้เนาะ ก็เต็มอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเต็มบ่ล้นเนาะ
จ้า ค่ะพี่น้อง พ้อหมู่ใหญ่เนาะบ่าวต้นเนาะ
หมู่บักใหญ่เลยพี่น้อง บานเพ้อเวอร์
กี่บานคักบานเนี่ย
บักใหญ่พี่น้องมาเบิ่ง
ใหญ่
พี่น้องเอ้ย นี่ เอาสิแล้วมันดอกใดก่อน
เอาดอกล่างก่อน ล่างก่อน
แมงเจาะหน่อยหนึ่งเด้อ
จ้า
พี่น้อง เป็นจังไดบุ
หวานเนาะ ได้อยู่
ได้อยู่แม่นบ่
โอ้ยพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย
สองดอกพี่น้อง อีกสองดอก พุ่น ดอกนั้นใหญ่ แกงได้เด้พี่น้องเนาะ ท่านนี่เฒ่าเนาะ สาวจันแรม
จ้า ดอกเพิ่นใหญ่เด้อจ้ะ งามมาก โอ้โห ดอกนี่แหม โอ้ย ว้าวว้าวเลยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่คักพี่น้อง
โอ้ย ดอกนี้เด้ ตำ พี่น้องพี่น้อง ปาดมาดอกใหญ่คักใหญ่
เบิ่งมือสาวจันแรมใส่รถพี่น้อง ปาดตัว เห็ดแดงออกดอกเดียวคูรู
จนล้มแหมพี่น้อง
พุ่นน่ะ ขาต่ำๆ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ปาดบ่ ดอกเดียว
ดอกเดียว
ล้นกระตา แม่นบ่สาวจันแรม เบิ่งกันนะ
จะไว้จังไดล่ะบ่าว
เอาวางไว้หั่นล่ะ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย ล้นตาเลยพี่น้อง
นี่
ว้าย สุดยอดพี่น้อง ดอกเดียว ครับผมพี่น้อง
มาฮอดท้ายคลิปแล้วเนาะ
ครับผม มาเบิ่งกัน มื้อนี้ยอดรวมมื้อนี้เนาะ สาวจันแรมเนาะ ป๊าด ทุกคนพี่น้อง เห็ดก่อแดง เห็ดเผิ้งเนาะ รวมพี่น้อง
เสียงสนเด้อพี่น้อง
ครับผม อยู่ลุ่มพุ่นเด้อพี่น้อง เห็ดแดงเพิ่นปกไว้เนาะ
จ้า
ครับ มื้อนี้ก็หมานอยู่พี่น้อง ก็คงสิได้ลำลากันก่อนเนาะ มื้อนี้ก็ได้พี่น้อง ครับผม
ฮ้อนแดด
พ้อกัน
ตะกร้าสองแล้วจ้ะเนาะ
ครับผม
มาลุ้นกันเนาะ
ว่าสิเป็นจั่งใด
จ้า
ครับผม กะต่าแรกก็เต็มแล้ว
จ้า
พ้อกันกะต่าสองเด้อพี่น้อง สำหรับกะต่าแรกคงสิลาก่อนเด้อ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ